สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ วันนี้มาดูของหวานครับ
จ้ะค่ะของหวานของหวาน
กล้วยบวชชีเบ้ย
กล้วยบวชชี
น่ากินจังเลย
เต้าส่วนเต้าส่วน
เต้าส่วนครับผม
จ้ะ
เปิดฝาเปิดฝา
วุ้นวุ้นวุ้น
วุ้นครับโอ้โห ไหนอีกครับมีอะไรอีก
นี่
สาคูกะทิครับ
สาคูกะทิ
ครับ
ถั่วดำถั่วดำ
ถั่วดำคน คนหน่อยคน
ถั่วดำถั่วดำถั่วดำ
เอ้ยน่ากินมากเลยครับนี่ครับ
นี่ละช่อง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 ช่องสิงคโปร์ใส่ขนุน
หรือว่าจะเป็นลอดช่องสิงคโปร์ โอ้ยน่ากินเนาะเจ๊เนาะ แม่สักชามใหญ่ๆนะเจ๊ นี่ครับดูแม่ค้าครับน่าอร่อย สินค้าเราน่ากินมากครับวันอังคารนะครับ บ่ายโมงถึง1 ทุ่ม อันนี้อะไรเจ๊มันเชื่อม
มันเชื่อมมัน5 นาที
เอ้ยน่ากินจังเลยนี่ กล้วยบวชชีครับ สินค้าเรามากมาย
โฆษณาโฆษณา
เนี่ย สะออนแต่อันนี้เนาะเจ๊เนาะ
โฆษณา
นี่ครับกล้วยบวชชีเอกช่อง
สิงคโปร์ทำเองทำเอง
สิงคโปร์ ทำเอง ใหม่ๆสดๆขายหมดทุกวันใช่ไหมครับ
จ้ะ
โอ้ อย่าลืมนะครับวันอังคารนะครับ สินค้าเราแม่ค้ากำลังลงของครับ กำลังจัดเรียงกันอยู่ นี่จะเป็นผักบ้านครับ ผักแค ผักนา เหล็ก ผักบุ้งนา
ผักบ้านผักบ้านขาย
สวัสดีครับ
ขายขายไม่ค่าผักบ้านนะจ้ะ
ครับ ครับ
ลงเฟซ
ไลฟ์สดครับ
ไลฟ์สดไลฟ์สด เรียกต้มปันละ10 บาทโฆษณาด้วย
ครับ ครับ อันนี้จะเป็นผัดไทยครับ
ผัดไทยถ้วยละ20 บาทนะคะอร่อยมาก
เอาครับน่ากินมากเลย
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงก็มีค่ะ
ครับนี่ดูครับน่ากินจริงๆครับเครื่องปรุงเราปรุงให้ดูสดๆเลย
ใช่
20 บาท นี่ครับเว้ยเสร็จครับ เจ๊อ้วนผัดไทยครับ ถุงละ20
มาขายเบอร์โทรไปได้ไม่ได้
ครับหรือว่าจะเป็นด้านนั้น ปลาบองก็มี
ปลาร้าบองน้ำพริกกากหมู
ครับสั่งได้นะครับไม่มีเบอร์โทรให้เรียบร้อย อย่าลืมนะครับมีโอกาสมาตลาดหนองหัวฟานก็แวะมาชิมมาชม โอ้ย นี่แม่ค้า ฮัลโหลยกมือหน่อยว่ายกมือหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ขอบคุณมากครับ